โอเคฮะ สวัสดีฮะ อยู่กันในรายการ Rioz ที วี ที วีแหละโอ้ Rioz gamer ครับ ก็วันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Clash of Clans นะครับ คือว่าเนี่ยปัญหาจากคลิปที่แล้วก็คือ คลิปจอไม่เต็มจอครับ ทำให้การดูนั้นไม่มีความสุข ดังนั้นผมเลยมาอัดให้ใหม่นะครับ โอเค ในการอัดวันนี้เนี่ย เราจะมา สอนวิธีเหมือนเดิมครับ วิธีการปล้นแบบประหยัด ใช้ทหารเท่าๆกัน บาบากับธนู นี่ครับ นี่ คลิปที่ fail เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ นี่คลิปที่ fail คลิปนี้ fail สุดๆอะ โอ้ เนี่ยดูถูกจอตรงนี้แล้วอะ พอจอเข้าไปเสร็จ ปกติอะผมลงคิงแล้วผมวางน้ำม่วงไปแล้วตรงนี้ แล้วมันก็เจาะมาถึงตรงนี้ มันตีบ้านแล้ว แต่เนี้ยเกมแม่ง หลุด ตอนปล่อยน้ำม่วงเสร็จ คือแบบเฟลอะ แต่ก็ลงนะคลิปนั้นงั้นวันนี้ครับไปลุยเลย ลุยรอ พูดมาก เออ เนาะ คนแคสคนนี้แม่งพูดมากวะ แม่ง แม่งเก่ง เก่งแต่ปากอะคนแคสคนเนี้ย อืม บ้านห้าหมื่นกูเจอจังเลย โอ้จัดให้กูเลยสามแสน ไก่กูน้ำลายย้อยเลย ไอ้ห่า อืม สี่หมื่นยังไม่ถูกใจครับ บ้านนี้ก็ยังไม่ถูกใจ อืม ยังไม่ถูกใจ อืม ยังไม่ถูกใจ อันนี้ก็ยังไม่ถูกใจครับ อ่า อันนี้ จะถูกใจไหม ไม่ อยากได้บ้านล้าง อันนี้ถูกใจครับ ดูนะครับ วิธีการปล้น ไหนขอลอยบ้านก่อน นะครับ อ้อยค้าง หวังว่าเขาตีไม่ถึง โอ้ไอ้ห่ายิ่งยิงถึงอีกเยอะแยะ โอ้โหด้านแคลน เนี่ยลงไปเงี้ยนะครับ เอาบาบาไปก่อนนะเอาไปล่อครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะครับตอนนี้เราเก็บ เก็บพวกรอบบ้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาลงสองให้อยู่ข้างในนะ เราจะจอดตรงนี้ครับ ดูวิธีครับ ใส่บาบาไปโอ้โหยังจะมีอีกนี่ฮะ โอเค เข้าไปเข้าไป ทะลวงเข้าไป ยายเอออย่างนั้นเนี่ยกลางไปเลยเออ อืออย่างนั้นแหละ แปดสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ นี่ครับโอ้ย ใช้น้ำยาไปโอ้โห เศร้าเลย สามขวด โลภไงปล่อยบาบาแม่งตรงนี้หมดเลย ถ้าจอดตรงนี้นะ ไม่ได้เอายักษ์มาด้วยล่ะความจริงอะ ปล้นแบบประหยัดไงมันก็บางคนไม่ค่อยมีน้ำม่วงครับใช้ยักษ์มันก็ใช่ที่เล่นนะ บ้านเล็กๆนี้ก็ต้องใช้สูตรนี้แหละ เจอทหารแคนเงียบอะ ดู บ้านเนี้ยบ้านล้างชัดเจน เฮ้ยไม่เชิงล้างหรอกทหารแคนมี เนี่ยหกตัว เพราะว่ามีคนมาปล้นก่อนผมเนี่ยดูจากอันนี้ก็โดนปล้นไปเนี่ยก็ชัดเลย แต่เงินนี่รู้สึกจะไม่โดนนะโดนดิโดนไปนิดนึง ไปเลย <coughs> ขออภัยนะ เอายิงละ โอ้ย เครื่องคกนี่ อ๋อ อ๋อ อืม อืมอืมอืม จุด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  โอเค โอเคสำหรับวันนี้ Rioz ที วี อีกแล้ว สำหรับวันนี้ครับ ทำอะไรสำหรับวันนี้ Rioz gamer ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ part ห้าครับเราจะมาทำอะไรหรือจะเล่นเกมอะไร ก็ไปรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ